ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสุขุสุคนนะครับเข้าสู่นะครับช่อง YouTube นะครับ EverythingWithNont นะครับซึ่งผมได้สร้างนะครับช่อง YouTube นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ มารวบรวมนะครับมารีวิวนะครับการไปพาเที่ยวนะครับไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับพาไป ชิมอาหารนะครับแล้วก็พาไปเบิ่งวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับภาคอีสานของเฮานะครับจริงๆก็สิไปทุกภาคนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมนะครับอยากนำเสนอก็คือการที่ได้เห็นนะครับวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ ในการใช้ชีวิตนะครับของแต่ละชุมชนโดยเฉพาะตอนนี้ชุมชนที่ผมอยู่นะครับมันมีความหลากหลายแล้วก็มีความ พิเศษนะครับทางด้านวัฒนธรรมที่ผมอยากนำเสนอนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับได้รับทราบแล้วก็ได้เห็นนะครับแล้วก็หลายคนก็สิถามว่าเอ๊ะเป็นหยังผมจึงตัดสินใจมาครับมาเฮ็ดช่อง YouTube นะครับเหตุผลเดียวก็คือว่า ผมต้องการที่จะ ส่งต่อนะครับสิ่งที่ผมได้เห็นสิ่งที่ผมได้รู้สึกสิ่งที่ผมได้สัมผัสนะครับให้กับสุหูสุคนนะครับที่บ่ได้มีโอกาสนะครับมาเห็นนะครับวิถีชีวิตนะครับที่ถือว่าเป็นวิถีชีวิต ของความเรียบง่ายความสะดวกสบายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮานะครับ ผมจึงตัดสินใจนะครับจริงๆผมคิดมาหลายมาโดนแล้วครับว่าอยากเปิดช่อง YouTube เป็นของเจ้าของแต่ว่า มันก็ ยังบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ การบ่กล้าตัดสินใจนะครับของผมนะครับเพราะว่าหลายเทื่อนี่ที่ผมมาคิดเนี่ยผมก็พยายามที่จะ อยากสร้างช่อง YouTube มาโดนแล้วแต่ว่าบ่สามารถที่สิลงมือเฮ็ดได้จักเทื่อเพราะมันติดคำว่า สิเฮ็ดนะครับก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะครับ จนปล่อยเวลามาจนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่ผม จะต้องเอา ศักยภาพของผมที่มีนะครับจริงๆผมก็บ่ได้เก่งในด้านเทคโนโลยีนะครับปานใดแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากสื่อสารไปให้สุขุสุคนได้เห็นก็คือว่า เฮาเพียงแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเฮาก็สามารถที่จะสร้างช่อง YouTube เปิดช่อง YouTube ได้แล้วก็สามารถที่จะ บ่งบอกนะครับบอกให้กับชาวโลกได้รู้ว่าเฮามีอีหยังดีแน่ ในพื้นที่ของเฮามีอีหยังดีแน่ที่อยากให้คนทั้งโลกได้รู้นะครับซึ่งในช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมได้ใส่ชื่อช่องว่า Everything นะครับ with Nont นะครับซึ่งแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมจะพยายามรีวิวนะครับแล้วก็ให้เป็นข้อมูลนะครับกับสุขุสุคนนะครับโดยเฉพาะการรีวิวการทานอาหารนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผมคิดว่ามันโอเคแล้วก็มันดีที่สุดแล้วก็ผมอยากให้สุขุสุคนนะครับได้มาเห็นแล้วก็ได้สัมผัสนะครับผมก็สิพยายามที่จะ มาเก็บภาพนะครับความประทับใจนั้นนะครับไปให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนได้รับทราบกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า ผม พยายามนะครับที่จะสร้างช่อง YouTube นี่นะครับพยายามเสียให้เป็น3ภาษานะครับภาษาแรกก็จะเป็นภาษาอีสานนะครับซึ่งเป็นภาษาที่ผมถนัดนะครับแล้วก็2จะเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็3ก็จะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าช่อง YouTube ของผมจะให้อีหยังกับผู้ชมนะครับหลายๆคนที่เข้ามานะครับแล้วก็สิบ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมนะครับได้ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมพยายามนะครับที่จะให้ มุมมองนะครับในการใช้ชีวิตนะครับของ ชาวชนบทนะครับโดยเฉพาะ ถิ่นนะครับที่ผมอาศัยอยู่ณเวลานี้นะครับซึ่งผมอยู่ในของอำเภอนะครับโคกโพชัยนะครับซึ่งเป็น อำเภอสุดท้ายนะครับทั้งฝั่งนี้นะครับซึ่งติดกับอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองหนาดานนะครับถ้าเกิดผู้ใดมาทางชัยภูมินะครับก็จะเป็นอำเภอแรกนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ต้อนรับนะครับสุขูสุคนที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าการเฮ็ดนะครับ YouTube นะครับคลิป YouTube ตรงนี้นะครับผมต้องการที่จะ นำเสนอนะครับความเป็นตัวตนของผมซึ่งผมเป็นคนอีสานนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเป็นเด็กน้อยบ้านนอกนะครับบ้านนอกคอกนานะครับเติบโตมากับ ขี้ดินขี้ฝุ่นขี้ควายนะครับแล้วก็อยากให้ได้รู้ว่า ชีวิตนะครับของชาวอีสานนะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องค้นหานะครับแล้วก็บ่แม่นว่าจะเป็นเฉพาะในการรีวิวอาหารการกินนะครับของภาคอีสานหรือว่าร้านอาหารนะครับที่หลายๆคนจะต้องมานะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับในละแวกนี้ที่หลายๆคนนะครับยังบ่เคยเห็นมาก่อนผมจะพยายามที่นำเสนอนะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่า เป็นอีกมื้อนึงที่ผมตั้งใจนะครับอยากมาเฮ็ดคลิปนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับอีหยังหลายๆอย่างนะครับ ด้วยความที่นี่ครับผมก็เริ่มต้นเฮ็ดใหม่แล้วก็ผมก็เซตทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างถ่ายทำคนเดียวนะครับแล้วก็เฮ็ด คนเดียวนะครับมันก็จะมีการ บ่เกิดความสมบูรณ์แบบแน่นะครับแล้วก็พยายามเฮ็ดตามศักยภาพที่ผมเฮ็ดได้นะครับผมก็บ่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีนะครับบ่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านการตัดต่อนะครับหรือว่าการถ่ายทำนะครับก็พยายาม ใส่อุปกรณ์ที่ผมมีก็คือมือถือนะครับเครื่องเดียวในการที่จะ มาแนะนำว่า YouTube นะครับของผมช่องนะครับ EverythingWithNont นะครับมีอย่างแน่นะครับ แล้วก็ชื่อช่อง YouTube นะครับผมก็สิมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่นะครับว่าสิใส่ชื่อใดนะครับแล้วก็ผมก็สิอัปเดตนะครับบอกนะครับสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาใน ช่องนี้นะครับแล้วก็ อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมนะครับคลิปแล้วก็ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดในการที่จะผลิตนะครับผลิตสื่อนะครับ YouTube นี่ออกมานะครับให้ต่อเนื่องที่สุดนะครับแล้วก็ อาจจะมีข้อที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขหลายๆอย่างแน่นะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ การทำงานนะครับ บ่คิดว่า มันเป็นการที่ผมก้าวข้ามนะครับว่าเคยคิดมาตลอดว่าอยากเปิดช่อง YouTube อยากเฮ็ดช่อง YouTube เฮาสิเฮ็ดได้บ่นอมันสิเป็นจังไดนอเฮาสิเปิดช่องได้บ่นะครับผมก็เกิดมาคิดหลายอย่างว่าเอ๊ะเป็นหยังผมคือบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับแล้วก็ไปเบิ่งยูทูบเบอร์หลายคนที่เขาเฮ็ดนะครับเป็นหยังเขาคือเฮ็ดได้เพิ่นคือเฮ็ดได้เพิ่นคือเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จนะครับโดยที่บ่ได้เบิ่งว่าเฮาจะต้องได้อีหยังตอบแทนแต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดนะครับแล้วก็มันแสดงออกมาก็คือความสุขที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้กับทุกคู่สุคู่สุคนได้เห็นกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากนำเสนอนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นมื้อที่ ผมได้ เปิดโตนะครับ YouTube นะครับซึ่งเป็น ช่องที่ผมสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ เพิ่งสร้างเมื่อคืนนะครับแล้วก็ใส่เวลาพอสมควรเพราะว่าโดยความที่บ่ค่อยเทคโนโลยีปานใดนะครับก็เฮ็ดผิดๆถูกๆลองผิดลองถูกมาจนกระทั่งเปิดช่องได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมานั่งคิดว่าเอ้ยเฮาสิเฮ็ดจังใดดีท้ายที่สุดผมก็มาลง ข้อสรุปว่าเฮาก็เฮ็ดอีหยังที่มันเป็น โตของโตเฮาก็คือการนำเสนอนะครับวิธีการนะครับ การใช้ชีวิตนะครับความเป็นอยู่การอยู่การกินวัฒนธรรมนี่ก็เป็นชีวิตที่เฮาสามารถจับต้องได้และก็สามารถเฮ็ดได้ถนัดนะครับ และก็สิ่งที่ผมได้เว้าไปแล้วนะครับในตอนแรกว่าคลิปนะครับหรือว่าช่องของผมสิแตกต่างนะครับอาจจะแตกต่างในหลายๆส่วนก็คือการนำเสนอของผมนะครับผมจะนำเสนอนะครับ ในการ ใส่ภาษานะครับ3ภาษาภาษาอีสานภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็สิมีการสลับหมุนเวียนกันไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้สื่อสารให้ทุกคนได้เห็นว่าการ เป็นยูทูบเบอร์นะครับมันบ่ได้ยากเลยเพียงแต่เฮาตั้งใจที่สิเฮ็ด แล้วก็การหาคอนเทนต์การหาเนื้อหามาลงมันก็บ่ได้ไกลเกินโตนะครับเฮาก็เพียงแต่ มองหาสิ่งที่อยู่รอบข้างสิ่งที่เฮาเฮ็ดและเฮ็ดได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จังมื้อนี้ผมว่าผม ตั้งใจว่าสิมาแนะนำช่องของผมนะครับว่าช่องของผมเฮ็ดอีหยังแน่ผมก็ใช้เวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างโดนพอสมควรนะครับ พอออกมาเว้าเสร็จปั๊บมันก็เว้าบ่ถูกไหมครับมันก็เว้าผิดๆถูกๆนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขผมก็คิดว่า มันสิมาถ่าความสมบูรณ์แบบมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดที่สิเฮ็ดงานชิ้นแรกออกมาแล้วเป่ามันสมบูรณ์แบบนะครับผม เว้ามานี่ปั๊บผมก็บ่ได้มีสคริปต์นะครับผมก็เว้าออกมาตามที่ผมอยากนำเสนอนะครับแล้วก็ผมอยากให้เห็นว่า เนี่ยคือความตั้งใจของผมที่ผมอยากเฮ็ดแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็สิมีความสุขนำกันกับผมนะครับแล้วก็ ผมกำลังแข่งกับเวลาครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 นแล้วนะครับมันก็สิมืดแล้วก็อยากให้เห็นภาพบรรยากาศว่าภาพข้างหลังนะครับที่อยู่นะครับที่ท่านได้เห็นนะครับมันเป็นภาพความสวยงามนะครับของอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับมองนี่ก็สิถูกนะครับ เปลี่ยนเป็นทุ่งปอเทืองนะครับมันก็สิออกดอกสีเหลืองสวยงามนะครับเป็นการปรับหน้าดินเพื่อสิเตรียมการในการปลูกผักนะครับแล้วก็ก่อนสิมาสู่การทำนานะครับซึ่งเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนพฤษภาแล้วก็เป็นเดือนที่เริ่มต้นของการ สิทำไร่ไถนาแล้วนะครับนั่น เศร้าไร่เศร้านานะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็สิเตรียมนะครับในการที่สิเฮ็ดนานะครับ ฉะนั้นผมก็เลยว่าวันนี้โอกาสดี นาสิมา เปิดโตนะครับช่องนะครับ YouTube นะครับอยู่หม่องนี้นะครับแล้วก็ผมก็ได้ตั้งใจแล้วก็สามารถที่สิมาเฮ็ดคลิปอยู่หม่องนี้ได้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นอีกคลิปนึงที่ผมพยายามอยากจะบอกนะครับกับสู่หูสู่คนกับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งว่าให้ซอยติดตามผมนะครับให้ซอย กดแชร์กด Subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปนะครับที่ผมสิสร้างขึ้นมานะครับอาจจะเป็นคลิป ยังบ่มีความสมบูรณ์แบบปานใดแต่ผมคิดว่ามื้อนี้เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งที่ผมได้กล้าเฮ็ดก็คือการได้ก้าวนะครับก้าวข้ามความย้านของเจ้าของก้าวข้ามความที่บ่กล้าเฮ็ดนะครับคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้แต่ผมก็สามารถที่สิเฮ็ดได้นะครับแล้วก็คิดว่า คลิปตัวนี้นะครับช่องตัวนี้นะครับสิเป็นช่องทางนะครับในการที่ติดต่อสื่อสารกับสุขุสุคนนะครับให้ได้มาเห็นความตั้งใจของผมในการนำเสนอมุมมองนะครับการใช้ชีวิตนะครับของ ชาวอีสานเฮานะครับ ผมบ่ได้นำเสนอเฉพาะการใช้ชีวิตนะครับการอยู่การกินวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานนะครับแต่ว่านะครับสินำเสนอนะครับ ในทุกมิตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สถานที่ที่ผมเดินทางไปนะครับบ่ว่าสิเป็นหม่องใดก็ตามนะครับผมจะพยายามที่จะทำอัดคลิปนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็เฮาสิมาเบิ่งนะครับในความเหมือนความแตกต่างความคล้ายคลึงกันนะครับความแตกต่างว่าแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละท้องถิ่นนะครับมันมีความคือกันนะครับหรือมีความแตกต่างกันปานใดนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับผมคิดว่าเดี๋ยว อยากจะ เว้านะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับถ้ามันมืดแล้วปั๊บผมก็สิได้ขอยุตินะครับการ ทำช่องนะครับการทำคลิปนะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่าณเวลานี้อากาศดีหลายนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาเลิกงานที่ สุขุสุคนเพิ่นกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับแล้วก็ บรรยากาศดีแห้งนะครับฝนกำลัง คิดว่า มันตั้งเข้าสิตกเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็ได้บ่แม่นบ่ตกแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คือว่า เฮามาซอยกันนะครับแล้วก็ให้คำติชมนะครับในการปรับปรุงช่องนะครับซึ่งในช่วงแรกของการเฮ็ดช่องของผมนะครับผมจะอาจจะบ่ได้ใส่ลูกเล่นอีหยังหลายเพราะว่าอาจจะเป็นแค่การนำคลิปที่ผมเฮ็ดนะครับแล้วก็เอาไปลงนะครับเพราะว่าผมยังต้องเรียนรู้ในการที่จะตัดต่อนะครับคลิปวิดีโอให้มันมีลูกเล่นหลายๆมีความสวยงามนะครับซึ่งในแรกๆนะครับของการทำนะครับอาจจะบ่ได้เกิดความสวยงามอาจจะบ่เกิดความ perfect ปานใดนะครับแต่ว่าผมจะพยายามปรับปรุงนะครับเฮ็ดให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะสร้างคลิปนะครับให้มันมีเนื้อหาสาระให้มันสอดรับนะครับกับทุกคนนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเบิงนะครับ สามารถสิเข้ามาให้ความรู้มาเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนกัน ถือว่าเป็นการนะครับสร้างคลิปนะครับเพื่อการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมตระหนักที่สุดก็คือว่าการถ่ายทอดความเป็นตัวตนนะครับ ความเป็นตัวของตัวเจ้าของนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันมีความสำคัญที่สุดนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปในการเปิดตัวของผมว่า ผมได้สร้างช่อง YouTube เด้อครับ แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับได้มาติดตามคลิปของผมนะครับ ชื่อว่านะครับซึ่งช่องของผมตอนนี้นะครับ ผมใส่ชื่อว่า everything นะครับ with Nont นะครับ ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ที่ผมใส่ชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่า ผมอยากให้ <coughs> ขออภัยครับ อยากให้ ความเป็นสากลนะครับเวลาผู้ใดค้นหานะครับอาจจะเป็น จาก ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลาง สามารถที่จะค้นหาสื่อได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมยังบ่ลืมนะครับความเป็นตัวตนของผม ความเป็นรากหญ้านะครับ ความเป็นเด็กน้อยบ้านนอกคอกนานะครับ ที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่สิมีชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเฮ็ดผมก็จะพยายามเฮ็ดนะครับให้ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ผมก็ขอ จบนะครับการเปิดโตนะครับคลิปของผมนะครับ เปิดช่องของผมนะครับช่อง Everything with Nont นะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ ผมอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ชื่อช่องนะครับ แล้วก็สิได้มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าผมได้เปลี่ยนเป็นชื่ออีหยังนะครับ แล้วก็สำหรับอีหยังที่ผมบอกแล้วก็เกิดการผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีภาษาอีสาน ซึ่งมันก็ จะมีความเทียบเคียงนะครับกับ ภาษาสแลงนะครับในบางโตนะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยนำนะครับ แล้วก็คิดว่า ผมคงสิได้ ยุตินะครับ การทำคลิปนี้เพราะว่า ฝนหนากำลังสิตกนะครับ แล้วก็ สิ ทำการอัปเดตคลิปนะครับทำคลิปให้สม่ำเสมอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ช่อง Everything with Nont นะครับ แล้วก็ซอยติดตามมาให้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับผมในการสร้างสรรค์นะครับแนวที่ สร้างสรรค์สังคมนะครับ ให้ข้อคิดต่างๆนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ การ <coughs> ขออภัยครับ การนำเสนอนะครับรูปแบบนะครับ วิถีชีวิตนะครับของ